สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แรมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการขุดบ่อบาดาลไว้ใช้สำหรับการเกษตรค่ะ วันนี้พี่แรมก็ได้บ่อน้ำมาใช้แล้วนะคะ นี่ก็คือบ่อบาดาลค่ะ ที่มีการขุดจากใต้ดินเอาน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรค่ะ สำหรับบ่อนี้นะคะ พี่แรมก็จะใช้งบประมาณทั้งหมด สองหมื่นสามพัน ด้วยกันค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบในเรื่องของการท่อนี้นะคะ นี่ก็คือท่อกันทรุดค่ะ ท่อกันทรุดนี้นะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ห้านิ้วค่ะ สำหรับที่อยู่ด้านในนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของซัมเมอร์ค่ะ ซัมเมอร์ที่ใช้นะคะ พี่แรมก็จะใช้ซัมเมอร์อยู่ที่สองนิ้วค่ะ ราคาซัมเมอร์นะคะ ก็จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ค่ะ เขาก็จะแถมนี่ค่ะ แถมสายนี่ค่ะ สายไฟ ยาวเลยค่ะ ยาวประมาณห้าสิบเมตรนะเพื่อนๆ เราก็จะพ่วงสายไฟนี้ไปต่อกับไฟฟ้าค่ะ แล้วเราก็จะเสียบปลั๊ก แล้วเราก็จะใช้ ปุ่มเบเกอร์นะคะ แล้วก็สวิตช์ปุ่มปิดเปิดอยู่ที่เถียงนานู่นค่ะ แล้วก็ ไฟก็จะมา นี่ก็จะจ่ายไฟมาตรงนี้ ก็จะทำให้ซัมเมอร์ของเรามีการเคลื่อนไหวนะคะ น้ำใต้ดินที่เราขุดบ่อบาดาลนะคะ ก็จะพุ่งมาใส่ท่อตรงนี้ แล้วก็ เราก็จะปล่อยไปตามนี่เลย ตามท่อตรงนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทดลองการใช้น้ำค่ะ เพื่อนๆก็มาดูเลยค่ะว่าน้ำที่เราขุดจากใต้ดินนะ ตอนนี้พี่แรมจะใช้ท่ออยู่ที่ สองนิ้วนะคะ อันนี้ท่อ พี วี ซี สองนิ้วค่ะ ก็จะต่อกันไปประมาณห้าท่อนด้วยกันค่ะ แล้วตอนนี้ก็สูบน้ำใส่ ใส่สระไว้ค่ะ ใส่หนองน้ำไว้นะ ตอนนี้ ก็คือหนองน้ำเนี่ยพี่แรมจะเลี้ยงปลาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาดูเลยค่ะ นี่เลย ท่อสองนิ้วนะคะ แล้วน้ำที่ได้มานะคะ เต็มท่อเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำพุ่งแรงมากเลยค่ะ นี่เลย แล้วเราก็จะปล่อยลงใส่ ใส่สระไว้เลี้ยงปลาค่ะ อันนี้ก็คือสระ ที่เราใช้รถไถนะคะ ในการ ดันดันดันค่ะ แล้วก็จะกว้าง กว้างอยู่ที่สิบเมตร ยาวสิบเมตรเช่นกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะทำการเลี้ยงปลาค่ะ แล้วเรามาดูน้ำค่ะเพื่อนๆ นี่เลย นี่น้ำไหลดีมากเลยค่ะ สำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่สงสัยว่าการขุดบ่อบาดาลน่ะ เราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ พี่แรมก็จะแนะนำนะคะ ว่าเริ่มต้นเราก็จะต้องเตรียมตังไว้ประมาณ สองหมื่น กว่าค่ะ อย่างพี่แรมนี่นะ พี่แรมก็จะใช้งบประมาณทั้งหมด สองหมื่นสามพัน ด้วยกันค่ะ ในราคา สองหมื่นสามพัน นี้เพื่อนๆก็จะแบ่งเป็น ราคาค่าขุดบ่อบาดาลก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้รถบ่อบาดาลที่เขาเอามาขุดเนี่ยก็จะเป็นแบบโบราณค่ะ ก็จะเป็นแบบที่เขาใช้ เข็มเจาะลงไปค่ะ แล้วในเรื่องของอุปกรณ์ซัมเมอร์ สายไฟ แล้วก็ พี วี ซี ที่ต่อลงไป แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าไส้บ่อบาดาลนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ ท่อ พี วี ซี อีกอีกห้าท่อด้วยกันค่ะ รวมทั้งหมดงบประมาณก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ด้วยกันค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากที่จะใช้น้ำนะคะเพื่อนๆนี่ พี่แรมขอบอกเลยนะคะว่า เพื่อนๆที่จะเจาะบ่อบาดาลค่ะ ให้เลือกบ่อที่อยู่ข้างๆเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรที่บ้านพี่แรมเขาจะเรียกว่าโพนนะคะ แต่บ้านเพื่อนๆจะเรียกว่าอะไรพี่แรมไม่รู้นะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ที่บ้านพี่แรมเนี่ยจะเป็นทางภาคอีสานนะเขาจะเขาจะเรียกว่าโพนนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกบ่อบาดาลที่อยู่ข้างโพนนะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำจากใต้ดินน่ะขึ้นมาใช้เยอะเลยค่ะ ที่ขุดลงไปนะทีแรกนะคะ เขาก็จะเจอน้ำอยู่ที่ สิบแปด เมตรค่ะ บ่อบ่อใหญ่มากเลยนะ เจอน้ำอยู่ที่ สิบเก้า เมตร แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เมตร แล้วก็ ยี่สิบสอง เมตรค่ะ ก็ขุดลงไปเรื่อยๆอะค่ะ เพื่อนก็จะเจอน้ำเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พี่แรมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะว่างบประมาณในการใช้ในการขุดบ่อบาดาลจะใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วมีอะไรบ้างค่ะ วันนี้พี่แรมก็ พูดให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆค่ะอ่าวันนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ